สำหรับยาเนาะแต่ละคนเวลาได้ไป
ชาวบ้านในตำบลสบป้าดอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง พากันเดินทางมาที่วัดสบป้าดเพื่อเข้ารับการตรวจและรักษาโรคในโครงการบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่กฟผ.ชุมชนคนบ้านเดียวกันที่กฟผ.แม่เมาะจัดขึ้น ร่วมกับการออกหน่วยศูนย์ดำรงธรรมอำเภอยิ้มเคลื่อนที่อำเภอแม่เมาะ โดยมีแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่กองการแพทย์และอนามัยโรงพยาบาลแม่เมาะมาให้บริการ เพื่อช่วยเหลือประชาชนให้เข้าถึงการบริการด้านสุขภาพอนามัย เช่นเดียวกันกับอีกหลายๆหมู่บ้านที่กฟผ.แม่เมาะได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่
กองการแพทย์และอนามัยโรงไฟฟ้าแม่เมาะก็จะมีการจัดออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เป็นประจำทุกสัปดาห์อยู่แล้วในทุกวันพฤหัสนะครับ ปีหนึ่งก็จะออกประมาณ 44 ครั้งนะครับ ก็คือเฉลี่ยละ อาทิตย์ละครั้งนะครับผม แต่ไอโครงการนี้มันจะเป็นโครงการที่บูรณาการจากการออกหน่วยแพทย์ปกตินะครับ ก็คือก็จะมีการรวมกับอำเภอนะครับ รวมกับหน่วยงานหลาย ๆ หน่วยงานนะครับ ซึ่งก็จะมีกิจกรรมหลายกิจกรรมเพิ่มเข้ามาเนาะ ซึ่งในแต่ละอาทิตย์ที่เรามีการออกหน่วยแพทย์เราก็จะออกหน่วยแพทย์ปกติของเรา แต่เราก็จะมีการบูรณาการการออกหน่วยแพทย์ใหม่ ก็คือไตรมาสละครั้ง ก็คือใน 3 เดือนก็จะมีการออกหน่วยแพทย์แบบเนี้ยร่วมกับหน่วยงานหลายหน่วยงานไตรมาสละครั้งนะครับ ปีหนึ่งก็จะมีอยู่ 4 ครั้ง
การออกหน่วยบริการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่กฟผ.ชุมชนคนบ้านเดียวกัน เป็นการให้บริการด้านสุขภาพแก่ผู้ที่อยู่ห่างไกลในทุกพื้นที่ของอำเภอแม่เมาะ ประชาชนได้รับความสะดวกในการเข้าถึง มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดี ส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกัน
เราก็ให้บริการด้านการตรวจรักษานะคะตรวจรักษาโรคทั่วไป ซึ่งมียามีอะไรมาด้วยนะคะ แล้วก็มีการตรวจสุขภาพช่องปากนะคะมีทันตแพทย์มาด้วย ร่วมกับสาธารณสุขอำเภอแม่เมาะนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะรับยา แล้วก็จะอธิบายการใช้ยาต่างๆ ให้ผู้มารับบริการได้รับทราบถึงการใช้ยาเบื้องต้น
ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องปวดเมื่อยเนาะกระดูกกล้ามเนื้อเสียส่วนใหญ่ค่ะเท่าที่เจอกองแพทย์เจอนะคะถ้าในแง่กายภาพเราก็จะไม่ค่อยเน้นให้ต้องไปใช้ยาเยอะจะเน้นให้ดูแลตัวเองปฏิบัติตัวแล้วก็เน้นการออกกำลังกายเป็นหลักอะค่ะ
มาขอยาหมอครับ
อ๋อเป็นอย่างครับ
มันจังเมาหัวอย่างเดียว
หมอมาได้
หมอเพิ่นว่าเป็นโรคมันถึงมีเพราะอายุแก่แล้วเพิ่นว่าเป็นมือสั่นนี่
นอกจากการให้บริการทางการแพทย์แล้ว ภายในงานผู้ปฏิบัติงานจิตอาสากฟผ.แม่เมาะยังร่วมดูแลและส่งเสริมสุขภาพด้วยภูมิปัญญาไทย เช่นการนวดตอกเส้นผ่อนคลายกล้ามเนื้อ น้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพ การให้ความรู้ด้านพืชสมุนไพร และเกษตรชีววิถี รวมถึงการออกหน่วยให้บริการของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน อาทิเกษตรอำเภอแม่เมาะ สมาคมพัฒนาแม่เมาะ บริการตัดผม รับชำระภาษีอากรแก่ประชาชนที่มาใช้บริการ
ไปพบปะพี่น้องประชาชนเป็นประจำทุกเดือนนะครับในนามของโครงการ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอยิ้มเคลื่อนที่นะครับและวันนี้ก็ได้ร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต แม่เมาะนะครับในการนำบริการต่างๆโดยเฉพาะหน่วยแพทย์นะครับมาให้บริการพี่น้องประชาชน ดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนในบ้านสบป้าดนะครับ
ขอความร่วมมือนะครับจากทางด้านหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของเราเองนะครับหน่วยราชการนะครับสารพัดช่าง นะครับก็มีก็เรื่องชีววิถีการนวดตอกเส้นอะไรที่เรามีความรู้ความสามารถกันอยู่เนี่ยเอามาช่วยบริการเพื่อสุขภาพของชุมชนนะครับประชาชนที่มา แล้วสิ่งเหล่านี้ที่เราทำอยู่ทั้งกฟผ.ทั้งหมดเนี่ยทั้งใน5ตำบล ของอำเภอแม่เมาะเนี่ยเราจะมีการจัดอย่างนี้ทุกตำบลนะครับ
ความสุขย่อมเกิดจากสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง การพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชน จึงเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่กฟผ.แม่เมาะใส่ใจเหมือนเป็นคนบ้านเดียวกัน